สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศอยู่ดีแม่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสบายดี เอฟ ซี อาเตะแม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมันยืนเรื่องทุกท่านพี่น้องเอ้ยมาพบพ่อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยเปิดตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่เนาะอืมสบายดีวันศุกร์พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวถ่ายรอบๆบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เขียวกันมื้อนี้คือสิฮ้อนอกเฮาอีกแหละคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยหกวันเจ็ดวันเป็นทิศได้บ้านแม่ใหญ่เขียวแต่ฮ้อนมานี่เนาะ
แม่นว่าตุ๊จีนน่ะหมด
ลูกหลาน มาเฮ็ดตามเคยเนาะบ่ทันแล้วเนาะบ่ทันแล้วเทื่อปูนาหานนี่หน้าร้านหาก็ได้แต่ประมาณครึ่งหนึ่งบ่อืมจากอีกสามสี่วันก็สิเสร็จสัตว์พี่น้องเอ้ยหลังจากนะพระเอกซ่องลงมาเด้อพี่น้องเอ้ยพระเอกซ่องน่ะลงมามีแต่อยากกินแต่ข้าวต้มขนมอยู่เลยแล้วมึงอ้วนก็พอแห้งแล้วจะไปสิไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยพระเอกซ่องน่ะโอ้ยเว้ายากลำบากขนาดเลยลำบากกากกำขนาดเลยมีแต่อยากกินกับอยากกินลูกเดียวหลังจากนั้นแม่ใหญ่เขียวสิอวยเขาหาพี่น้องเอ้ยแม่หายยังลูกนะ
ใช่
เบาใจก็มาเฮ็ดงานซอยแม่ใหญ่อีก
เอาน้ำพี่น้อง ใช่
น้ำยังลูก
ยังไงเขาเอิ้นสบายดีพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังอ่ะคนละทิศ
เออคอลลาเจนบ่เออหายปนน้ำกินบ่ลูก
แม่นคนน้ำกิน
เป็นยาบำรุงบ่
เป็นยาบำรุงผิวพรรณนิดนึง
อ่า อ่าอ่า
ของเหลืออะไรที่ว่าไม่เท่าซื้อมาแล้วมันบ่กินน่ะก็เลยเอามากินพี่น้อง
เออ เออเอออืม
ก็จะกินบ่ได้เลยผสมเลยเนี่ย
เคยเคยกินหรือบ่คือหาก็กินนี่
กะเขาก็กิน
เอ่อบ่ทันรู้จักว่าเป็นแนวใดแล้วเนาะ
แม่น
แม่นหั้นแหละ
ก็เลยทดลองมึง
อืมไปลองเบิ่งค่ะสุขภาพแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าก็มีพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่เหี่ยวเพี้ยเลย
<laughs> เพียเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น
ทำงานหนักกับเพียแน่แล้วลูกเอ้ย
กินเลย
หลังจากนั้นสิเข้าไปหาพระเอกสองกับพี่น้องเอ้ย
แม่นไป
โอ
มาพบพ่อพระเอกแล้วพี่น้องเอ้ยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะหลาเฮ็ดหยังลูกหลา
กอไก่
เออเพิ่นเรียนหนังสือนะพี่น้องเอ้ยพังเด้อพี่น้องเด้อ
มันเรียนบ่ได้
หลาเขียนหยังลูกหลาฮะ
อืม
ตัวหยังลูกหลาน่ะมาเบิ่งน้ำส้มกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเขียนเพิ่นว่ากองงูเพิ่นว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นั่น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 
เขียนมึงดูตัวหยังลูกเขียนมึงดู
นั่นนั่น
ตัวหยังบัดนี้
นั่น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 ไปปะดู
ละสิไปใส่
ไปโรงเรียน
เออไปโรงเรียน ไปกับไผลูกหล่ะบอกมาดูอวยหนามาพี่อวยหนามาพี่
ตะปูน
อืมไปกับเฒ่าคุณพูดเฒ่าคุณอยู่พูลูกเฒ่าคุณยังอยู่ห้องน้ำลูกหล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเอ้ยใส่สุดเต็ม เยกลงมาเนาะ
พี่ดู
อืมยายสิพาไปเพิ่นว่า ยายคุณเพิ่นสิพาไป แม่ใหญ่เขียวอยู่ห้านพี่น้องเอ้ยตามเคย อย่าลิ้นประตูลูกหล่ะอย่าลิ้นประตู
สบายดีพี่น้อง
ก็
อืม
มาทำได้ยังไงตัวกอได้ได้บ่กอไก่เนี่ย
ก็งู
บ่แม่นกอไก่
ก็ไก่
เออตัวคอไอ้สัตว์
ก็ ก็
คอ
ก็ก็ปลา
บ่แม่นคอไข่
ก็ปลา
บ่ปอปลา
เออมาส่งเนาะ
ปอปลา ก็ไก่
เออคือแล้วก็ไก่
เพิ่นสะเออพี่น้องเออมาเบิ่งส้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นคอกอไก่อะไรยังคอไข่
เอฟซีเตะแม่ใหญ่เขียวเนาะ
ก็ไก่
อืมปอปลา
ก็ ก็ปลา
ก็ยังบ่เนี่ย
บายดีพี่น้อง
ขอไก่
แม่ใหญ่คุณสิพาหลานไปไสเนาะ
พาหลานไปโรงเรียน
ก็ไก่ กิน
ตามเคย
สิพาหลาน สิพาหลานไปโรงเรียนน่ะยังบ่ทันได้ฮอดโรงเรียนพี่น้อง
ได้จักโตแล้วหลานไปเรียนหนังสือน่ะเนาะได้จักโตล่ะ
อ่านลูกหละ
อ่าดูฮะ
อ่าเว้าดูเว้าให้ เอฟ ซี ฟังดูล่ะ
พอดูฮะ
อืม อืม
ไปที่บารู
อืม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 
เออเต้สิไปโรงเรียน
อ่า
แต่ไปโรงเรียน
ไป แบกไป
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆปิดหน้ามาเพิ่น
ไปที่โรงเรียนปีหน้าไปใส่
ไอแบกมาเลยไปก่อนไอแบกโรงเรียนหน่อยเด้อ
ลูกล่ะ อืม
บอก
เป็นอย่าง
อืม
ไม่ ไป
บักหลาได้ยังแน่ลูก
ไม่ไป
ว่าได้โตยังแน่เอาว่าบ่ดูให้ป้าลุงฟังมึงดู
ไปบ่ ไปบ่ก่อนไอแบก ฮะ ตัวกอยังก่อน
ลุงเพิ่นถามเนาะ
คอยังไป
เอางู
คองู
โตยังโตยัง
ก็งู
ตัวตอยังมาเนี่ย
รถแม่บุ้มเตะรถแม่บุ้มเตะ
ตัวตอยังมาเนี่ย
เอาเว้าต่อซะก่อน
ตอยังตอยัง
บอก เอฟ ซี พังต่อยังลูกล่ะ
โตยังเว้าให้ป้าลุงฟังซะก่อน
ตอยัง ตอยัง
อืม ว่าซะลูก
ไป ไป
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นรถคือรถเนาะ
บ่แม่นรถแม่เจ้า
พวมพวมหากระเป๋าก็พี่สังแหละ
แม่น
เห็นรถกายมาเพิ่นว่ารถแม่เพิ่นหายน้ำได้บาทนี่อืม
ถ่ายเก้าเก้าบ่แม่นแม่เจ้า
หายเก่าๆมันบ่แม่นละแม่ละลูก อย่าไปเฮ็ดแม่ใหญ่คูณได้อลูกล่ะอย่าเฮ็ดแม่ใหญ่คูณได้ล่ะ
แม่บ่นอนนำได้
อืมแม่บ่นอนนะลูก
ปลาลุงกูว่าปลาลุงกู
ว่าปะลุงมาเรียนหนังสือลูกล่ะเรียน เออเพิ่นว่าแม่เพิ่นพี่น้องให้นำแม่
บ่แม่นรถแม่ว่า
มามาเรียนหนังสือลูกเขามาเรียนหนังสือไปให้แม่ใหญ่คุณกับลุงเบนสอนไป
ไปไปไป
เอาไปเขียนมึงดู
เอาเรียนอยู่ไหนเนาะ
เขาเรียนอยู่ในปะลูกปะ
รถแม่บุ้ม
พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้นำแม่เพิ่นได้เพิ่นเห็นรถเพิ่นรถคือรถเนาะเพิ่นว่ารถแม่เพิ่นเพิ่นให้ละบาทนี่เนาะพี่น้อง
แม่แม่
อืมมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่
เพิ่นให้ปิดโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวสิเซยๆอยู่
เออ เออเออเอออ่าอ่าอ่า เอฟซีสิบ่แพงแล้วเป็นอันนี้น่ะมาหาหมอเป็นเพื่อน
เอฟซีบ่แพงเด้อ
กินขนมนะบ่ให้ดอก เพิ่นบ่ให้ขนมดอกที่หนึ่งนั่น
เออ
อ่ะเรียนหนังสือซะลูกเรียนหนังสือนำลุงเบนแม่ใหญ่คูณสิพาไปโรงเรียน
เฮ้ยต่อไปไว้ต่อไปไว้ เก็บต่อไปไว้
ป้าหนึ่งบ่ให้หนังสือบ่ให้ขนมมากินดอกไปให้เพิ่นพัง
แม่ใหญ่เขียวกัน แม่ใหญ่เขียวก็หึนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวพออยากตีตุบๆผู้ใดหักคือว่าเด็กบ่ทันฮู้เนาะบ่ทันฮู้ความ คันผู้ใหญ่แม่ใหญ่ประมาณ สี่ปีปลายขึ้นเมื่อเมื่อแม่ใหญ่เขียวสิใส่เพิ่นโลดพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวก็บ่เป็นห้อมคือกัน อืมอันนี้คือว่าบ่ทันได้ฮู้ความให้นะแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมเห็นโหลดเนาะเห็นโหลดคือโหลด
กระเป๋าคืองามแท้นี่วะ
เพิ่นว่าโหลดแม่เพิ่นแต่แท้โหลดคนอื่น
แม่บุ้
อืม
มเล
โมแม่น
อ้าวเบิ่งมาบอกให้ป้าลุงแม่อีก่อนแม่สิพาไป ไปเบิ่งอยู่เพื่อนพูน ว่าลูกว่าดีๆจะไป
มาเขียนหนังสือนำลุงเบนพี่ลูกมาหิมา
เอาลูกหลานป้อยัง
เพิ่นสิไปเรียนหนังสือเนาะยังบ่ทันได้ไปเพิ่นมาแวะห้านซะก่อนพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่คูณสิพาไปแม่ใหญ่เขียวอยู่ห้าน
ลูกหลาน พ่อ
พระเอกซ่องบ่รู้นำหน้าเพิ่นมีแต่มิก
พ่อ
มา
เนาะ
เอา
แม่บุ้ม
นานยังบ่ลืมแม่นะพี่น้องเอ้ย
แม่บุ้มไปไหน
รถเขาลูกหลาน
แม่อยู่เฮือนลูกหละแม่อยู่เฮือน
เพื่อน รถเขาอะนะ
อืม
แม่
ไอ้ไปจือว่ารถเจ้าของ
รถเต้
รถหมู่เพราะว่ารถตัวเองแต่ว่าภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยบ่จักฮอดรถตัวเองรถคือรถเนาะ
คือกัน
แม่บุ้ม
รถ
เต้ รถไป
เออจังหน่อยแม่แม่ไปซื้อขนมลูกหละ
เออ
ผู้ขาสิตัวซะ โอ้ย แม่ใหญ่เกียวบ่แม่ใหญ่เกียวซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เริ่มติดนะ
กระมที่ตก กระนมกระ ตก
อืม
กระลม มา
เพิ่นเว้าไปโหลดพี่น้องฟังเพิ่นสิว่าหยัง
แล้ว
ตามภาษาเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะ
มาแม่บุ้มเต้ แม่บุ้มเต้ขับรถไป
ขอบคุณทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ยที่มาชมสองอาเตะแม่ใหญ่แม่เขียว
แม่บุ้มตีขับรถไป
เป็นแรงหมกแรงใจถึงปัจจุบันนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดพี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงทุกทุกท่านพี่น้องเอ้ย
เขาจะเอาเตะไปนั่งอยู่บ่ลูก ไปพี่น้อง พบกันอีกกับพระเอกแม่สิครับ คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยบ่ได้นั่ง
มาแมงมาในกู
ไปสนุก เอาสั่งมาลูกสั่งมา สั่งมา
แม่บุ้ม
มันบ่แม่นลูกละ
มาฮอดนี่แม่ยายเกียวกดคลิปแม่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งอาเตะแม่ยายเกียวเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งฟังแม่สิเว้าให้ฟัง ฟังแม่สิเว้า
ท้ายสุดขอใส่ให้พรคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัว
รถเขาเจ้าไป ไปจับกองกอย เขาเจ้าไปจับกองกอยได้ลูกหลาน
ของประทานให้อยู่ดีแมงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงมันยืนลงเรื่องทุกทาน
แม่บุ้ม
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบายตัวอย่าเว้าน้ำมันเซยๆอยู่เฮ้ย
ขอดู เลย